สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Tatar buapradith วันนี้นะคะกลับมาแบบรู้สึกว่าต้าดีดนิดนึงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วต้าจะกลับมาพร้อมกับ Q&A รอบที่ 2 ค่ะ แต่รอบนี้นะคะจะเป็นพิเศษกว่ารอบครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วก็จะตอบเกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่มาเรียนที่ประเทศ Malaysia มาเรียนที่ปีนังค่าใช้จ่ายต่างๆนานานะคะ แต่ครั้งนี้นะคะต้าจะตอบเป็นคำถามทั่วไปเลยที่มีคน inbox เข้ามาถามต้าในช่องทางต่างๆ รวมไปถึงในคอมเมนต์ต่างๆใน YouTube นะคะ ที่ทุกคนก็ส่งเข้ามาถามต้าเยอะมากนะคะ วันนี้ต้าก็เลยจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ตอบทุกคำถามเลยนะคะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะ ไปเลย คำถามแรกนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ตอนนี้คนจริงๆคนถามต้าคำถามนี้เยอะมากนะว่าแบบสถานการณ์ตอนนี้ใน Malaysia เป็นยังไง สถานการณ์ตอนนี้เข้าประเทศได้หรือยังมาเที่ยวได้หรือยังต้าก็จะตอบของวันนี้เลยนะกันในสถานการณ์ปัจจุบันที่ต้าถ่ายอยู่เลยนะว่าเคสเป็นยังไงนะคะ โอเควันนี้นะคะต้าก็ยังไม่ได้จริงๆแล้วยังไม่ได้ทราบ ตัวเลขของคนที่ติดโควิดเนาะก็ขออิงจากสถานการณ์ล่าสุดก็คือของเมื่อวานนี้เลยละกันนะคะ วันที่ 16 มกราคมนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงเนาะเอาจริงวันที่ 16 เนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าเป็นตัวเลข <laughs> มึนเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก เพราะว่ามีเคสนะคะเป็นเขาเรียกว่าสูงสุดอะแบบ break record เลยอะค่ะ ก็คือ 4,000 กว่าคนนะคะ ทุกคนเนี่ยคือแปะไว้ตรงนี้เลยนะว่าเป็นยอดที่แบบเยอะมากๆนะคะ ในประเทศ Malaysia เนาะตั้งแต่มีโควิดมานะคะ ก็เป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดนะทุกคน จริงๆแล้วสถานการณ์ตอนนี้ต้าบอกเลยว่าอยู่บ้านดีสุด stay safe stay home นะคะทุกคนตอบพ่วงไปเลยด้วยกันนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือยังเข้ามาไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่สามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้นะคะ เรื่องการศึกษาก็คือในหลายๆโรงเรียนก็คือยังไม่เปิดรับนักเรียนต่างชาตินะคะ เรื่องอาหารการกินต้าต้องบอกเลยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะจริงๆเหมือนกับประเทศ Malaysia เขาไม่ได้มีแค่อาหารมาเลบางคนอาจจะไม่ชอบเครื่องเทศหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ที่นี่ก็คือจะมีทั้งอาหารจีน อาหาร Malaysia อาหารอินเดีย อาหารไทยก็มีนะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องอาหารเลยค่ะ มีทุกเนื้อสัตว์นะคะ สามารถรับประทานได้นะคะ รวมไปถึงถ้าใครเป็นคนทานยากอาจจะติดแบบรสชาติฟาสต์ฟู้ดทุกอย่างมีค่ะ แมคโดนัลด์ KFC มีหมดนะคะ แถมมีแบรนด์อื่นๆอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับต้าเรื่องการทานอาหารเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ต้าเริ่มมาเรียนที่ประเทศ Malaysia นะคะ ก็จบป .5 มาตอนนั้นก็ประมาณ 10 ขวบนะคะ ก็ถ้าใครอยาก เหมือนกับรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ต้าเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ สามารถย้อนดูได้เลยค่ะ ต้าขึ้นไว้ให้แล้วนะ อย่าลืมไปดูนะ เรื่องการเหยียดต้าบอกเลยว่าที่นี่สำหรับต้าไม่เคยเจอเลยนะจริงๆแล้วแล้วก็รวมไปถึงคนรอบตัวต้านะคะก็ไม่เคยเจอนะต้าไม่เคยได้ยินใครมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเหยียดผิวเหยียดเพศเหยียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เคยเลยนะคะรวมไปถึง เพศที่3เพื่อนต้าที่เป็นเพศที่3ก็คือเยอะมากๆนะคะทุกคนก็น่ารักแล้วก็คนรอบข้างก็ treat เขาดีเหมือนกันนะคะก็เป็นคนคนหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นเรื่องเหยียดเพศเนี่ยต้าไม่เคยเจอเลยนะคะที่เนี่ยก็ถือว่าดีค่ะน่ารักมากๆค่ะ เรื่องภาษาจริงๆแล้วภาษาเนี่ยตอนที่ต้ามาตอนแรกต้าก็พูดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ก็พยายามฝึกฝนรวมไปถึงแบบเราได้ยินทุกวันเราซึมซับทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราได้พัฒนาตัวเองไปในตัวด้วยแต่ว่าถ้าถามว่าเขาอะเหมือนกับ มีมาว่าเราไหมเรื่องของสำเนียงเรื่องอย่างเงี้ยต้าไม่เคยพบไม่เคยเจอเลยนะแบบมาเหยียดสำเนียงเรามาอะไรอย่างเงี้ยต้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตัวต้าเองไม่เคยเจอหรือเปล่าหรือว่ามีใครเคยเจอหรือเปล่าแต่สำหรับต้าต้ารู้สึกว่า เรื่องภาษาด้วยความที่เนี่ยมันเป็น multiculture อะค่ะเราไม่ได้มีแค่คนสัญชาติเดียวในประเทศนี้นะเขาก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้หมายเรื่องของสำเนียงที่เราพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่เราสื่อสารกันเข้าใจเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจเราค่ะ จริงๆต้าแนะนำเลยนะถ้าใครแบบอยากจะมาเรียนอ่ะจริงๆเตรียมตัวมาก่อนสักปีนึงหรือว่าครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยก็กำลังดีนะคะก็เหมือนเราได้แบบได้เวลาเตรียมตัวบางคนอาจจะแบบเตรียมตัวเรื่องเอกสารเตรียมตัวเรื่องภาษาก่อนที่จะเข้าเรียนซึ่งเป็นเรื่องดีนะจริงๆแล้วมีการเตรียมตัวเราอย่างน้อยเราได้แบบ ได้รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเรามาเรียนแล้วเราจะเจออะไรอย่างน้อยเราก็มีความพร้อมที่จะเจอกับสถานการณ์ในอนาคตนะคะ คำถามที่คนถามเยอะมากอะเปิดประเทศเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือตัวต้าเองส่วนตัวต้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะลุ้นทุกวันเหมือนกันเพราะว่า เรื่องเคสเรื่องวัคซีนอะไรต่างๆนานาก็ยังไม่ได้แบบลงตัวนะในปัจจุบันที่ต้าถ่ายอยู่นะก็ยังไม่ได้ลงตัวอะไรขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้คือเป็นเรื่องของอนาคตอาจจะอันแสนไกลหรือใกล้อันนี้ต้าก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆค่ะก็ รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน ต้าอายุ 25 นะคะทุกคนก็สูง 155 ค่ะน้ำหนัก 50 นิดๆค่ะก็เป็นร่างเล็กตัวอวบค่ะ <laughs> ถ้าภาษาไม่ได้เลย จริงๆต้ารู้สึกว่าภาษาไม่ได้เลยเนี่ยเราเรียนรู้ได้แต่ว่าความที่เราเป็นแบบ เวลาเราไปเจอสังคมใหม่ๆ เราเจอเพื่อนใหม่ เจอคนใหม่ๆในชีวิตอย่างเงี้ยต้าแนะนำว่าเราต้องเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายอะค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปคุยกับเขาได้ก่อน หรือว่าพอเขามาคุยด้วยเราสามารถตอบโต้ได้อย่าง เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ friendly อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทำให้คนที่เราสนทนาอยู่ด้วยอะเขารู้สึกเกรงหรือว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราหยิ่งหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆความเป็น เขาเรียกว่าอะไรมีความเข้ากับคนง่ายอะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีค่ะ จริงคนถามต้าเยอะมากนะเรื่องความแตกต่างนี้คือ ด้วยความที่ต้าเรียนโรงเรียนไทยตอนช่วงเด็กๆต้าเลยไม่แน่ใจว่า ความแตกต่างของต้าที่ต้าจะสามารถ บอกกับทุกคนได้เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับต้าต้ารู้สึกว่า ต้ามาเรียนที่เนี่ยค่ะต้าได้เรียนรู้อะไรอย่างหลายหลายๆอย่างเลยนะที่แบบเราต้องทำเองเราต้องพึ่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต้าก็รู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนทำให้ต้าโตเร็ว กว่า ตอนที่ต้าอยู่ไทยเพราะตอนที่ต้าอยู่ไทยส่วนใหญ่ก็แบบคุณแม่ก็จะช่วยทั้งแบบช่วยซักผ้าช่วยจัดกระเป๋าช่วยนู่นช่วยนี่นะคะอาจจะเป็นเพราะเราแบบตอนนั้นยังเด็กด้วยอะไรด้วยแต่พอเราอยู่ที่เนี่ยในช่วงที่เรากำลังจะโตเราก็รู้สึกว่าแบบมีหลายๆอย่างที่เราต้องเริ่มทำเองทำกับข้าว ล้างจานทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเราโตขึ้นนะรวมไปถึงเราต้องรู้จักการเอาตัวรอดการใช้ชีวิตนะคะในทุกๆวันก็รู้สึกว่าดีนะจริงๆก็เป็นเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าประสบการณ์ติดตัวที่ดีอะค่ะเวลาเราไปเจออะไรในอนาคตข้างหน้าเราอย่างน้อยเราก็เคยผ่านเรื่องพวกนี้มาแล้วเรื่องพวกนี้ก็กลายเป็นเรื่องแบบเบเบของเราเลยค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่13หรือว่าปีที่14แล้วแหละเพราะต้ามาที่นี่ประมาณปี2007ค่ะทุกคนปีนี้ก็2021แล้วอะก็13-14 ปีแล้วค่ะ กลับสิคะกลับแน่นอนค่ะประเทศไทยก็บ้านเกิดเราเนอะแต่ว่าต้ารู้สึกว่าตัวเองก็อยากที่จะแบบเซตอนาคตของเรารวมไปถึงเซตการหน้าที่การงานของเราให้มั่นคงนะคะแล้วก็จะได้แบบเริ่มกลับไปเหมือนกับแบบ ไปตั้งตัวไปทำอะไรที่เป็นของเราอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบความฝันเลยนะว่าแบบอยากทำนู่นทำนี่ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็ เริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปูทางมาบ้างละแต่เราก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการที่จะแบบไปถึงฝันเราก็มี goals ของเราทุกปี นะอย่างไรก็ขอให้ ปีนี้สำเร็จไปอีก goals นึงค่ะ เริ่มทำ YouTube เพราะว่าหลายๆคนก็ถามต้ามาเยอะเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ต้าเรียนที่ประเทศ Malaysia เนาะแล้วก็รวมไปถึงสถานที่เที่ยวการมาเรียนต่างๆต้าเลยรู้สึกว่าเรามาทำคลิปไปเลยดีกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เหมือนกับให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับคนที่เขาสนใจเหมือนเรานะคะรวมไปถึงตัวเราเองอ่ะก็อยากเก็บ คลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยไว้เป็นเหมือนกับ memory ของเราว่าเราเคยแบบใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงข้อมูลต่างๆนะคะ มีอะไรก็ช่วยได้ช่วยกันค่ะ จบไปแล้วค่ะกับ Q&A นะคะ ที่ต้าเลือกคำถามมาก็เยอะอยู่นะ ครั้งนี้ต้ารู้สึกว่าเป็นหลายๆคำถามเนาะที่หลายคนแบบทั้ง inbox มาในช่องทางต่างๆนะคะ รวมไปถึงใน YouTube เนาะต้าก็ดีใจมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่แบบติดตามต้านะคะ ต้าไม่คิดเลยว่าแบบจะมีคนให้ความสนใจเยอะขนาดนี้นะคะ ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้ต้านานๆนะคะ รวมไปถึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของต้าด้วยนะคะ ใครอยากให้มี Q&A ครั้งที่ 3 หรือว่ามีคลิปวิดีโออะไรใหม่ๆออกมานะคะ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้นะคะขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย